สวัสดีค่ะ ชื่อพริมค่ะ จบมาจากจุฬาภรณ์ตรังค่ะ แต่ว่าสอบเทียบ GED เอาค่ะ สอบติด Communication Design จุฬาค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบพวกงานอาร์ตงานดีไซน์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็สาขานี้สามารถแบบทำงานได้หลากหลายค่ะ ก็เลยสนใจสาขานี้ค่ะ ก็ตอนแรกก็ดู requirement ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ สอบเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาคะแนนที่แบบมากที่สุดนะคะ เอาไปยื่น ส่วน port ก็มาเรียนที่นี่ แล้วก็บวกกับแบ่งเวลาที่บ้านด้วยค่ะ เรียนคอร์ส portfolio ค่ะ ก่อนเรียนหนูไม่ค่อยเข้าใจแบบเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์เท่าไหร่ ส่วนมากเราก็แบบดีไซน์ตามใจชอบไม่รู้ว่าแบบวิธีคิดคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากเรียนก็ได้รู้แนวคิดวิธีคิดของการแบบคิดงานชิ้นชิ้นหนึ่งออกมา ชอบ part ที่เอางานของเราอะค่ะมาคุยกับพี่ที่สอนนะคะว่าจุดนี้สามารถแบบพัฒนาได้ไป มากกว่านี้ งานนี้เป็นงานworking route ค่ะ ก็คือหนูอะ เป็นคนที่นั่งไม่นิ่งตอนทำงาน ก็เลยเกิดไอเดียที่เอากระดาษมาวางไว้ ตอนแรกหนูใช้เป็นฝุ่นที่ติดอยู่ที่ล้อเก้าอี้ แต่ว่ามันแบบมองไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีโปสเตอร์ สีขาวแทน ส่วนไอนี้ก็คือ Sleep ก็คือเป็น typography ได้รับ inspire มาจากตอนที่หนูนอน แต่ว่าหนูนอนไม่นิ่ง ก็เลยเอาน้องมานอนเป็นรูป alphabet ต่างๆเนี่ยค่ะ บวกกับการที่หนูเอาพวกเครื่องนอนมาทำให้ตัว alphabet มันชัดขึ้นนะคะ ก็เลยเกิดเป็นงานนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ เป็นงานที่ได้รับ inspire มาจากตอนที่หนูตามแม่ออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบโควิดมันระบาดแม่ก็เลยให้หนูอยู่แต่ในรถ เพราะว่ากลัวเราจะเสี่ยงติด ก็เลยกลายเป็นงานชิ้นนี้เป็นมุมมองของหนูที่นั่งในรถผ่านกระจกรถ เป็นการเที่ยวรูปแบบหนึ่งของหนูด้วยค่ะ แล้วก็งานชิ้นนี้ค่ะ Stranger Expectation ด้วยความที่หนูมาจากจังหวัดที่เล็ก เวลาเราทำอะไรสักอย่าง ผู้ใหญ่รอบๆก็จะชอบแบบจับตามองเหมือนแบบป้าข้างบ้านที่แบบชอบ มา เซาซีชีวิต ก็เลยทำเป็น Paper Theater เป็นเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงที่ success เรื่องการศึกษา แล้วก็มีแบบลูกกระตาที่ represent ถึงความอยากรู้อยากเห็นของนานาป้าป้าที่หวังดี ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจอะค่ะว่าอยากเป็นอะไร ก็เลยเลือกสาขาที่มีความหลากหลาย จะได้แบบค้นหาตัวเองไปด้วยระหว่างเรียนค่ะ ก็ถ้ารู้ตัวเร็วก็แบ่งเวลาดีๆ รีบแบบสอบเก็บเยอะๆ เพราะว่าปีนี้ก็ ยกเลิกกันระนาวเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครยังไม่รู้ว่าจะทำ ต่อไปยังไงเกี่ยวกับพอร์ตก็มาเรียนที่นี่ได้ค่ะ